สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับตอนนี้ก็ มาเชื่อมบังโคลนนะครับที่มันหัก นี่ครับ ก็วันนี้มันเป็นเป็นวันอะไรนะวันเนี้ยวันที่ ยี่สิบสองเอ้ย
ศาสตร์จีน
เออยี่สิบสองวันศาสตร์จีนครับถ้าไทยเขาเรียกวันอะไรวันโกนป่ะ อ๋อวันอะไรนะ
ประสาทเลยเนาะ
วันปล่อยผีอ่ะ แล้วทีนี้ น้องนนท์ก็เลยไม่ได้มานะครับเขาเขาถือครับเขาไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ เขาเรียกว่าวันอะไรวันวันปล่อยผีวันอะไรนี่แหละเห็นจันโอบอกเมื่อคืน ก็เลยว่าเออไม่เป็นไรค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้เอาเอาที่มันสบายใจอะที่ทำงานแล้วสบายใจนะ ทำให้ออกก็ไม่ต้องออกอย่าไปฝืน นี่ก็มาเชื่อมบางฝุ่น ก็คุยกับนนท์แล้วนนท์ก็ว่าพี่เขาไม่ให้ออกจากบ้านจริงพี่แต่ผมอะอยากไปวิ่งเอาตังค์จนน้องนนท์บอกงี้แหละแล้วเอ้ยเอาตามเอาตามเขานั่นแหละ ตามที่ครอบครัวเราถือ มันจะได้สบายใจทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นี่ก็มาเชื่อมใหม่แล้วครับ เอาแบบติดๆนะพี่ <laughs> มันก็อยู่ร้านยางครับที่น้องจิกครับผม โอ้บะแมนแล้วนั่น บะแมนบะแมน บ่คือ <laughs> สู้ลีโอไม่ได้หรอก เข้าภาษากี่เดือนนะพี่ทับสามเดือนป่ะ เดือนตุลาป่ะ เออตอนนี้ชานลินน่าจะมีตังเก็บเยอะอยู่ก่อนจะออกพรรษาก็พอพอออกพรรษาปุ๊บตั้งไว้เลยลังหนึ่งนะผมมา โอ้ หาเห็ดโดนโพด ขอยมีหมูกินเหล้าเลย ได้เชื่อฝาท้ายด้วยพี่ นี่หนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูฝาท้ายมันหักตอนที่เอารถไถเสียตินขึ้นนะครับ นี่ ตอนที่เอารถไถเสียตินขึ้นไอ้นนท์มันไอ้นนท์มันเอาค้อนปอนทุบหักเลยนี่ แห่งยับ เมื่อคืนแล้วก็ขนลูกรังมา ขนลูกรังมาเทอยู่ในซอยนู่นครับซอยข้างหน้านู่น ซอยน้องจิก ก็นั่นแหละแต่น้องนนท์น่าจะมาวิ่งพรุ่งนี้นะครับ เพราะนี่เขาขอวันหนึ่ง จันชูก็บอกแล้วว่าไม่ต้องออกไปปากจันชูหมาเนอะจันชูอะ ปากแกแบบว่าพูดอะไรเป็นจริง <laughs> ตั้งแต่วันที่ผมมีเกิดอุบัติเหตุแล้วผมเลยเออเชื่อจันชูแหละดีแล้วนนท์ ไม่แล้วไม่สีแล้ว อยู่อยู่เออเชื่อมนาๆไปเลย วันนี้ช่างหยุดงานนะครับวันอาทิตย์แต่ว่าเราตามมาเดี๋ยวให้พิเศษครับสักสิบบาทก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ให้ <laughs> แบบนี้ก็เปลี่ยนใหม่เมื่อวานครับ โอ้ยางมาต่อยไหม เขาทำถนนใหม่ไหม ต้องรีบจัดบังฝุ่นแล้ว เป็นไร เดี๋ยวว่างๆให้มาไล่แต้มคันซีให้หน่อยรอยราวหมดแล้ว วันเดี๋ยววันเสร็จงานก่อน ไอ้คันซีรอยเชื่อมคันซีรอยเชื่อมตัวดำ ตัวเสริมนี่นะนะ นี่เชื่อมตรงนี้ด้วย ประมาณนี้ เอาไว้อย่างงี้ถึงเชื่อมได้ แล้วเรายกหัวเป่ากรองก่อน ตรงหูจับนะ นี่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  อ่ะถ้าอยู่เงี้ยได้เลยเออนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เชื่อมไปโหลด
ทำไปเลย
เราไปแกะกล่องมาเป่า เป่ากรอง โอเคผมตอนนี้เราก็เป่ากรองเสร็จแล้วครับ เราออกไปทำงานต่อ บางฝุ่นต้องไปหาอีกครับร้านอื่นครับเพราะมันยังไม่มีไซส์ที่เราต้องการครับ โอเคผมใส่เข้าแบตเรียบร้อยอู้ดูยางมะตอยดิเขาทำทางใหม่เมื่อวาน สุดยอดเลย นี่ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับเออเนี่ยอยู่แน่นอนนี่ มาอยู่มันจะไปไหน อืม ข้างใน อือ ดูฝาท้าย นี่แหละมัน เออ เจ้าเจ้า โดนทุกเช้าอ่ะ อีมาแต่ห้าวท้อหัวหน้านี่ก็ยังโดนผมว่า <laughs> เดี๋ยวทุกวันนี้ไม่ดื่มไม่เป็นไรหรอก ผมเคยเมาทุกวันโดนทุกวัน เออดำลงครับ
อันนี้ไปเลยสองหมื่นห้าเนี่ย สองหมื่นห้า
แค่ไหน ฮาวาไป เฮ้ยเดี๋ยวลืมยึดน็อตท่อเบอร์สิบสิบสี่ ครับตอนนี้เราก็ยึดน็อตท่อเรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยแล้วรถเราตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรแล้ว ฝาท้ายก็เชื่อมเสร็จแล้วครับ เฮ้ยย้อนแสง น็อตท่อก็ยึดเสร็จเรียบร้อย เดินทางไปทำงานกัน ไปนะลิ้นเดี๋ยวมา มาบ้านแล้วมั้ง เดี๋ยวกิ๊บเอามาไปละ อึ๊บ แต่อันนี้ถือว่าผมโชคดีมากเลยครับแบบ ตอนที่ รถมันเกิดอุบัติเหตุมันมันไม่พังหมดนะตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันกระเด็นออกมาหมดแล้วนะแต่มันไม่แตก ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแตกเหมือนกันผมเลยงง แล้วก็เดินทางไปที่บ่อจากบ้านกวดไปก็ประมาณสิบสี่โลนะครับ จากตรงนี้ไปประมาณ สิบสี่โล ประมาณนั้น บ่าวนนท์ก็ออกจากบ้านไม่ได้วันนี้ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้เดี๋ยวได้บอกเท่าแก่ให้ซื้อน้ำมันมาให้ด้วย ถ้านนท์ไปพรุ่งนี้ก็เป็นรถร่วมแปดคันนะครับ ไปกลับประมาณเกือบเกือบสิบโลครับไปกลับ ก็พอจะวิ่งได้อยู่ดีกว่าจอด น้ำมันผมก็ต้องไปเติมอีกรอบเร็วมากเลยรถผม ดูนี่นี่เกียร์ห้าครับ รอบพันสี่วิ่งหกสิบ นี่เกียร์หก <laughs> เกียร์หกรอบหนึ่งพันครับวิ่งหกสิบรอบหนึ่งพัน โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเราไปทำงานกันก่อนครับ เออรอดูว่าพรุ่งนี้น้องนนท์จะได้ไปไหมน่าจะไปอยู่เขา หยุดวันนี้วันเดียวเขาไม่ให้ออกจากบ้านวันเดียว ผมไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เงาะเงาะ